เชียงรายค่ะจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับงานมหัศจรรย์ 10 ชาติพันธุ์อำเภอแม่สายครั้งที่ 9 ค่ะ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำมันเมล็ดคามีเลียและน้ำมันพืชอื่นๆอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานมหัศจรรย์ 10 ชาติพันธุ์แม่สายครั้งที่ 9 ประจำปี 2566 ค่ะโดยมีนางสุภาพันธ์หมั่นเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและนายชัยยนต์ศรีสมุทรนายกเทศมนตรีตำบลแม่สายนำหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
คุณผู้ชมครับการจัดงานมหัศจรรย์ 10 ชาติพันธุ์อำเภอแม่สายครั้งที่ 9 นะครับจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมของชนเผ่าทั้ง 10 ชาติพันธุ์ครับในอำเภอแม่สาย ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ ไทยลื้อ ไทยเขิน ไตหย่า ไทยยวน จีนยูนาน อาขา ลาหู ดาราอ้าง ชาติพันธุ์ลัวและปีนี้นะครับมีกลุ่มชาติพันธุ์คะชิน และสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวร่วมกิจกรรม ด้วยความหลากหลายของชาติพันธุ์ครับเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่าทางการท่องเที่ยว รวมถึงเป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองแม่สาย ให้สอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจสู่อาเซียน
ทางนี้ภายในงานแบ่งเป็นกิจกรรมออกเป็นโซนต่างๆค่ะมีทั้งโซนหมู่บ้านจำลองของชาติพันธุ์ที่จัดแสดงวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมสินค้าหัตถกรรมอาหารชาติพันธุ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่พักอาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆรวมไปถึงโซนอาหาร 4 ภาคและสินค้าโอท็อปค่ะโดยงานจะจัดไปจนถึงวันที่ 11 ธันวาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะ
คือไปถ่ายรายการนะเบี้ยเลี้ยงไม่เคย